สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนตำรวจยันทำคดีแตงโมทุกอย่างตามหลักสากลคลิปที่แฉไม่เป็นความจริงเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวถึงข้อสงสัยการเสียชีวิตของแตงโมนิดาหลังนายอัจฉริยะอ้างว่ามีหลักฐานใหม่คดีแตงโมแฉกระบวนการลักศพไปทดสอบกับใบพัดเรือสร้างหลักฐานเท็จให้สอดคล้องกับคำให้การพยานคนหนึ่งบนเรือลำเกิดเหตุว่าขอให้ประชาชนมั่นใจว่าตำรวจทำคดีนี้ด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากรณีที่มีผู้กล่าวหาคณะพนักงานก็ไม่หวั่นไหวหากมีใครจะฟ้องร้องขอให้มั่นใจว่าสามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้จากนี้ขอให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานซึ่งคลิปที่มีการเปิดเผยมานั้นไม่เป็นความจริงคณะทำงานทำตามพยานหลักฐานที่ปรากฏเท่านั้นด้านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในฐานะโฆษกคดีแตงโมร่วมกันแถลงข้อเท็จจริงชี้แจงถึงกรณีเปิดเผยหลักฐานคดีแตงโมของกลุ่มบุคคลดังกล่าวพลตำรวจตรียิ่งยศเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีกลุ่มบุคคลหนึ่งได้ออกมาแถลงถึงคดีแตงโมนั้นถือเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนทำให้เข้าใจไม่ครบบริบทสิ่งที่กล่าวหามาทั้งหมดขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและที่สำคัญทำให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมพร้อมยืนยันว่าได้มีการส่งสำนวนให้อัยการจังหวัดนนทบุรีเรียบร้อยแล้วดังนั้นจะนำมาชี้แจงทั้งหมดไม่ได้แต่จะชี้แจงเพียงในหลักการเท่านั้นเนื่องจากสำนวนอยู่ในอำนาจของอัยการซึ่งอาจจะกระทบกับสาระสำคัญทางสำนวนและคดีได้สำหรับการอ้างอิงพยานผู้ชำนาญการทั้งหมดทั้งผู้ชำนาญการเรือหรือ GPS ต่างๆเจ้าหน้าที่อ้างอิงด้วยหลักกฎหมายทั้งสิ้นโดยมีกลุ่มบุคคลที่รับรองผู้ชำนาญการเหล่านี้ซึ่งผู้ชำนาญการของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสามารถให้ถ้อยคำในชั้นศาลได้โดยมีทั้งมาจากในหน่วยและนอกหน่วยหลายๆองค์กรไม่ใช่การนำเอาคนเดียวมาทดสอบสมมติฐานในคดีและเป็นพยานผู้ชำนาญที่มีการรับรองมีอำนาจหน้าที่สามารถให้ถ้อยคำในชั้นศาลได้ดังนั้นจะเอาคนมาแอบอ้างให้ถ้อยคำในคดีของเราไม่ได้ยืนยันว่ามีที่มาอย่างถูกต้องพลตำรวจตรียิ่งยศยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายส่วนคำว่าลักศพนั้นในกรณีทั่วไปหากวัตถุพยานที่อยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงานและยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบสวนพนักงานที่มีอำนาจสามารถนำมาตรวจพิสูจน์ได้ส่วนจำนวนบาดแผลนั้นไม่เคยมีการพูดถึงจำนวน11แผล แต่จำนวนบาดแผล 22 และ 26 บาดแผลนั้น ขึ้นอยู่กับเทคนิคหลักการและเวลา ซึ่งในวันที่ชันสูตรโดยนิติวิทยาศาสตร์นั้น ก็ไม่มีประเด็นขัดแย้งกัน ยืนยันว่าเป็นเรื่องวิธีคิดเทคนิคเวลาที่แตกต่างกัน ซึ่งไม่ทำให้สาระสำคัญในคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยทุกวันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไป จึงทำให้ใครก็สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญและออกความเห็นได้ หากความเห็นเหล่านั้นทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย ก็ต้องถูกดำเนินคดี ทั้งนี้ตนไม่กังวลใจในการทำงานแต่อย่างใด เพราะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่กระบวนการโซเชียล ได้ส่งสำนวนคดีให้อัยการไปแล้ว และขอยืนยันว่าตำรวจทำงานด้วยความโปร่งใส ซึ่งหลักฐานบางส่วนที่ถูกตัดต่อทำให้ประชาชนไขว้เขวจึงไม่สามารถปล่อยผ่านได้ จึงต้องมาชี้แจงให้ประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ว่าตำรวจทำคดีอย่างเต็มที่และไม่มีกระบวนการใดแอบแฝง ส่วนกรณีที่มีผู้อยู่เบื้องหลังนั้น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ได้แต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญและผู้ชำนาญการ ซึ่งมีการรายงานเสนอผู้บัญชาการพิจารณา ดังนั้นกรณีที่มีผู้อยู่เบื้องหลังยืนยันว่าไม่เป็นความจริง คดีดังกล่าวเป็นคดีที่มีประชาชนให้ความสนใจ ตนเชื่อว่าไม่มีใครนำตำแหน่งหน้าที่ไปแลกกับการสั่งการให้คดีบิดเบี้ยว เชื่อว่าทุกคนมีความตั้งใจและความมุ่งมั่น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ